เห็น อาจตกเป็นเป้าโจมตีของผีมารแม้ลุงป้าทุกใจ หาใดเปรียบ มิอาจเทียบ เอฟ ซี ที่หมายมั่นศรัทธาองค์นาค
ทุกคนนี่คือฝีมือของการผูกผ้า
านาน
จากบ้านสรศรีนะฮะสุดยอดมากเลยนะฮะสวยงามมากๆดูนะฮะ
อืมใช่สวยมาก เออสวยงามมาก
กวาดตรงนี้ก่อนนะ
นะเออ
งดงามนะฮะ
กวาดแล้วค่อยเอาลง ช่วยกันกวาดตรงนี้ก่อนนะคะเจอก็จะเก็บแล้วก็ให้เสือ ให้แอนนะคะกวาดเช็ดถูให้โอ้
ครับ เดี๋ยวก็ทิ้งไว้
ตรง
ดำนี่เก่งเนาะ
ตรงนี้
นี้
เนาะ
นะ
ดำช่างดำนี่เก่งเนาะ
พอจะดู
แต่ดูนี่ทำเป็นทุกอย่างต้องใส่เขาเคยอยู่วัดเหรอเนาะ
ทิ้ง
เคยอยู่หมดนั่นแหละ
เออเจ๊เจ๊หัน
ทิ้งไว้ตรงนี้ อยู่หมด
เขาเคยอยู่วัดเนาะ
ดีเกือบเตะปากปากพระน่ะ
อีกแล้ว
อีกแล้วไม่เอาไม่เอา
บอกให้พูดเพราะ
เอ
เพราะ
ๆไม่ต้องเล่าไม่
อ
เพราะ
ต้องเล่า
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
ไม่ต้อง
ไม่ต้องเล่าไม่ต้องเล่า
เอาเดี๋ยวตรงนี้เดี๋ยวให้ ให้ท่านผู้เชี่ยวชาญจัดเองเนาะ
อ่า
พี่เสือ
อืม
ผมจะทิ้งทิ้งไว้แบบนี้ให้ผู้เชี่ยวชาญเขาจัดให้
เอ อนั่นแหละ
อืมเพราะเดี๋ยวต้องมีน้ำมี
ครับครับ
เออ
ไอ้หลายสิ่งหลายอย่างนะ
ต้องมีอะไรเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะมีผู้เชี่ยวชาญเข้ามาจัดอีกทีนึง
ให้เขาฝึก เออให้เขา
เออ
ฝึกรายละเอียดไปก่อน
ได้
เจอที่แปดไร่
ไป
ในสกล
เพราะว่าผมจัดไม่เป็นไม่สวย
ไปเดี๋ยวเราไปตะเวนข้างบน
ดัง ใครกังวลคนพาน มากลั่นแกล้งที่คุณแดงมากล้น ด้วยมนต์ขลัง ถ้ามีใครมาติง เพราะจริงจัง
ไปเดี๋ยว
นะจังกัง
โอ้อ่ะเลยไป
เห็น
ไปเดี๋ยวเราจะไปเดินเก็บเงินเก็บทองด้านบนองค์ปู่มาเออเดี๋ยวให้เสือถูไปก่อน ครับ อืม อ่ะนี่นะคะอู้สวยงามมาก อ่ะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูด้านบนเนาะว่ามีไหม นะ อ่ะ ไปดูว่ามันมีขวดอะไรอยู่ข้างบนไหม เอฟ ซี ก็อยู่ตรงนี้ก่อนเด้อนะคะ
มันย้อนแสงต้องมาข้างๆแบบนี้
เออย้อนแสง
โอ้ขึ้นไปข้างบนดีกว่าเอง
กันไป
ขึ้นไปข้างบน
เอากล้องขึ้นเลยเนาะ
ขึ้นเลยเดี๋ยวเราจะไปกวาดทรายด้วย
ไป เอาไปถุงเดียวพอมันใกล้มันไม่ได้มีเยอะนะ
แล้วก็มาเทใส่กัน
ฮะ
ถ้าไปคนละทาง
บอก
ถ้ามันน้อยเราก็ไม่ใส่นะ
เออ โอ้รู้สึกว่าข้างบนนี่เขาจะ อุ้ยมันต้องเอา มันต้องเอาอันนั้นมามากวาดด้วยไหม
ไม่แล้วถ้ามันก้อนนะก็หยิบหยิบเอา
ฮะ
ถ้าว่ามันมีเศษฟาง
เออ สวัสดีค่ะ เอฟ ซี สองสาวเจ้ยนะคะ สวัสดีค่ะ
เก็บไปแล้วเราก็ไปรวมใส่กัน
เออ
เพราะว่ามันเบา
เดี๋ยวเราจะกวาดทรายที่มันไหลไหลออกมาเด้อ
อืม
สองสาวก็เก็บ
ใช่ใช่
เก็บเงินเก็บทองไปเนี่ย มันมีรอยทรายที่มันเลอะออกมาคุณผู้ชม
เค เค อ่ะตะเวียนนะตะเวียนนะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ
ไปนี้เรามารวมกันก็ได้
ไปด้วยกันก็ได้
กันก็ได้เนาะ
มันไม่ได้มีอะไรเยอะ
จัดรายการไว้ช่วงนี้ก่อนนะครับ
เราเวียนเราเวียนไปทางนี้ก่อนเนาะ
โอ้มันมีเสือสาดอะไรผ้านะ
ผมต้องขอโทษด้วยที่วาจาไม่สุภาพ
เขาคุมไอ้นี้หรือเปล่า
โอ้อันนี้ไม่ได้คุมเลย
เออ อ่ะเนี่ยค่ะ ไป
ประธานขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ
อืม ไปนะครับ
นี้ก็ไม่รู้นะครับ
นี่เราอยู่ที่ด้านบนนะคะ เอฟ ซี ไป เราจะตะเวนเก็บนะคะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเสือเสือ
ดารา
เสือเอาคลิปฉัน
ดาราโม
นู่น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 ลื่นลื่นลื่น
อ่ะ
นู่น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคุณผู้ชม
นู่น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 
กดให้หน่อยเด้อแอน
ฮะกดออกบ่ อ๋อ
ชอบเนาะ
พี่แอนระวังลง
วันนี้ พอดีผมเอาอันนี้มา
ของแม่แม่อะไรนะครับ
นี่ครับป้าวิไลอยู่ประเทศเดนมาร์ก
ป้าวิไลครับจาก
ครับ